แต้มบุญของคุณใน 24 ชั่วโมงนี้จะทำให้มีใครบางคนกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณนะคะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าพลังบุญแต้มบุญของคุณใน 24 ชั่วโมงนี้จะทำให้มีใครบางคนอยากจะกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีกับคุณนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนรักที่ดีนะคะคือถ้าเป็นคนรักก็ต้องบอกว่าเป็นคนรักที่ดีที่ทุ่มเทดูแล take care เอาใจใส่ช่วยเหลือเกื้อกูล คนรักของคุณอย่างดีมาโดยตลอดเวลา ถ้าคุณเป็นครอบครัวก็ต้องบอกเลยคุณเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีดูแลลูกดูแลครอบครัวเอาใจใส่ช่วยเหลือนะลำบากด้วยกันมานะ support กันมาหรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในลักษณะของความเป็นเพื่อนหรือมิตรภาพก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเพื่อนที่ดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลปกป้องดูแล take care เอาใจใส่ support สนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างดีสม่ำเสมอแล้วก็เสมอมาด้วยนะ เป็นคนที่จิตใจดีบางคนที่เลื่อน feed มาเจอคลิปนี้นะคุณอาจจะเป็นคนที่อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งหรือสื่อสารไม่ค่อยเก่งนะแต่ใจของคุณน่ะมันงดงามช่วยเหลือเกื้อกูล support มาโดยตลอดหรือบางคนอาจจะเป็นคนที่บ่นก็ได้นะบ่นแต่ช่วยอ่ะปากร้ายแต่ใจดีอ่ะนะซึ่งดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยจิตใจหรือเจตนาที่ดีของคุณในการช่วยเหลือเกื้อกูลทุกคนไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนจะเป็นเพื่อนจะเป็น คนรักหรืออะไรก็แล้วแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณงามความดีที่คุณสร้างมาจะส่งผลให้ คนที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับคุณหรือห่างหายจากคุณไปรู้คุณค่าตรงนี้ของคุณและสุดท้ายจะกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณนั่นเอง หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่า 24 ชั่วโมงนี้เขาจะมีสติรู้ตัวและระลึกรู้ได้ว่าคุณงามความดีที่คุณสร้างมานะมันเทียบไม่ได้เลยนะกับปัญหาอุปสรรคหรือความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งที่ผ่านมาที่เจอเนาะทำให้เขาได้รับรู้แล้วก็อยากจะกลับมานะ เคียงคู่หรืออยากจะกลับมาคืนดีกับคุณนะ ในช่วงเวลา 24 ชั่วโมงนี้เป็นไปได้เช่นเดียวกัน หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าใน 24 ชั่วโมงนี้นะเขาอาจจะกลับมาง้อขอคืนดีคุณเลยก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะกลับมาพูดคุยสื่อสารอาจจะไม่ได้ง้อตรงๆก็ได้นะแต่ มีเหตุอะไรบางอย่างทำให้ได้มีโอกาสพูดคุยปรับจูนทำความเข้าใจกันหรืออาจจะกลับมาพูดคุยกันเหมือนปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ก็คือเป็นความตั้งใจของเขานั่นแหละที่เขาอยากจะง้ออยากจะขอคืนดีกับคุณหรือถ้าเกิดว่าไม่ได้มาพูดคุยปรับจูนทำความเข้าใจหรือว่ามาหามาง้อมาขอคืนดีตรงๆในวันนี้แต่ก็ต้องบอกเลยว่า 24 ชั่วโมงนี้เขาจะคิดได้นะแล้วก็มีความรู้สึกอยากจะกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีกับคุณอย่างนั้นเอง ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ